บางกะว่าเป็นผู้สร้างจังหวะให้แก่ทีม บางกะว่าสามารถแผดเผาศัตรูด้วยความเจ็บปวด เป็นฮีโร่ที่สามารถสนับสนุนพวกพ้อง ฮีโร่ที่แข็งแกร่งตามโชคชะตา ขอเชิญพบกับฮีโร่ที่ไม่มีปัญญา แต่จะทรงพลังด้วยอำนาจแห่งเงินตรา Ogre Magi ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนผมเป็นMutantนะครับ วันนี้ผมมาตะนะครับจะมาแนะนำฮีโร่เอาไว้เล่นถอดสมองกับเพื่อนกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องมารู้จักฮีโร่ตัวนี้กันก่อน เดี๋ยวไปดูกันครับว่าฮีโร่ตัวนี้ทำอะไรกันได้บ้างนะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูเรื่องเลนของ Ogre Magi กันก่อนนะครับ ซึ่งได้พูดตามตรง Ogre Magi เนี่ยเป็นฮีโร่ที่เล่นได้ค่อนข้างหลากหลายเลนถ้าใจมัน wanna be นะ ไม่ว่าจะเป็น mid lane หรือ offlane ครับ แต่ตำแหน่งหลักของ Ogre Magi คงหนีไม่พ้น sup 4และ sup 5เพราะงั้นมันจะทำให้ Ogre Magi เนี่ยออกของได้ค่อนข้างหลากหลายครับ โดยสกิลของ Ogre Magi เนี่ยจะมีดังนี้เดี๋ยวไปดูกันครับ สกิลแรกที่เราจะพูดถึงกันคือสกิลในส่วนของสกิลติดตัวครับ นั่นก็คือสกิล Dumb Luck ครับทำให้ Ogre Magi เนี่ยมี INT ถ้าเป็น0นะ แต่จะได้รับ mana และอัตราฟื้นฟู mana เนี่ยจากค่า Strength ก็คือยิ่งออกของที่มีค่า Strength มากเท่าไหร่เนี่ย Ogre Magi เนี่ยจะค่อนข้างแข็งแกร่งตามนั้นเลยนะครับสกิล Q Fire Blast ครับ เลือก 1 เป้าหมายเมื่อกดใช้เนี่ยเป้าหมายจะถูก stun สกิล W Ignite ปล่อยบนเพลิงออกไปแผดเผาศัตรูอย่างเจ็บปวด และมีโอกาสสุ่มไปโดนเพิ่มอีกเป้าหมายด้วยนะ สกิล E Bloodlust เพิ่มความเร็วในการโจมตีและความเร็วในการเคลื่อนที่ สามารถใช้ได้ทั้งกับเพื่อน ป้อม และ creep สกิล R Multicast ทุกครั้งที่ใช้งานไอเทมและไล่สกิล มีโอกาสเกิดขึ้นแบบคูณ2คูณ3คูณ4ต่อมาครับ หาก Ogre Magi มีการออก Aghanim Shard หรือว่าได้รับ Aghanim Shard จาก Tormentor นะ ก็จะได้รับสกิลในส่วนของสกิล Fire Shield ครับ สร้างโล่และดูดซับความเสียหายจากการโจมตี 3 ครั้ง เมื่อดูดซับความเสียหายเนี่ย จะยิงลูกไฟไปยังศัตรูที่โจมตีมานะ เป็นไปตามดังคลิปเลย ในส่วนของ Aghanim ครับ จะได้ในส่วนของ Unfair Fire Burst ครับผม ก็คือจะได้รับสกิล stun และสร้างความเสียหายบวก 1.5 เท่าของค่า Strength แต่จะใช้ mana เนี่ยจาก 35% ที่เหลืออยู่ ในส่วนต่อมาจะเป็นในส่วนของ facet หรือว่าอัตลักษณ์นะครับ จะมีให้เราเลือกอยู่ 2 อย่างก็คือ 1. Flat Change ยิ่งค่า Strength ของเราเยอะ จะยิ่งเพิ่มโอกาสในการติด Multicast เพิ่มมากขึ้น ในส่วนของ facet ต่อมาครับ Learning Curve ครับ เมื่อเริ่มเกมมาตอนเลเวล1เนี่ย เราจะยังไม่มีแต้มในการอัพสกิลเลย แต่หากขึ้นเลเวล2แล้วเนี่ย เราจะมีแต้มอัพสกิลถึง 3 สกิล แล้วก็ความลับของอัตลักษณ์นี้คือเราสามารถมี ulti ได้ตั้งแต่เลเวล5นะ ก็ถ้าจะให้พูดเรื่องการเลือกใช้เนี่ยก็อยากจะให้ใช้ตามสถานการณ์ อย่างเช่น ถ้าต้องการเน้นกลางเกมหรือว่าเป็นตัว core เนี่ยคือเราต้องการที่จะใช้ strength ของตัวเองให้คุ้มค่าที่สุด ก็ให้เลือกในส่วนของ facet ที่ 1 ก็คือ Fast Change แต่ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะกดดันเลนตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนก็ขอให้แนะนำเป็นในส่วนของ Learning Curve ครับผม สุดท้ายก็เดี๋ยวเราจะให้ดูในส่วนของไฮไลท์กันว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้นะก็จะเป็นในการเลือกในส่วนของ Facet Learning Curve มาครับ แล้วก็จะให้ดูว่าตอนแรกเนี่ยที่เรายังเลเวล1เนี่ยเราไม่มีในส่วนของแต้ม skill เลยนะเราทำได้แค่ไล่ตีจริงๆ แต่พอหลังจากที่เราเลเวล2ปุ๊บเท่านั้นแหละเราก็สาด skill ใส่เลยครับ แล้วเรียกได้ว่าค่อนข้างเจ็บเลยในฝั่งตรงข้ามครับ เพราะว่าเรามีในส่วนของ Fire Blast เลเวล1แล้วก็ Ignite เลเวล2นะทำให้แล้วคู่เลนเราเองก็เป็น PA ทำให้สามารถไล่ฆ่าได้อย่างค่อนข้างดูเดือดเลย ในส่วนของเกมต่อมาครับ ผมขอเลือกที่จะเป็นไฮไลท์เกี่ยวกับโชว์ความถึกของ Ogre Magi ช่วงต้นเกมนะ แล้วก็โชว์ความที่แบบ skill แรงด้วยเหมือนกันนะยังอยู่ใน facet ของLearning Curve เหมือนกันครับ คือตรงนี้ต้องบอกว่า เราจะไม่สามารถต่อเลนได้ขนาดนั้น แต่ว่าเราจะแสดงถึงความที่ว่าช่วงต้นเกมเนี่ยเราค่อนข้างถึก และที่สำคัญคือตอนเลเวลเราเลเวล5เนี่ยเราก็มีในส่วนของ multicast อยู่แล้ว เราสามารถเป็นตัวที่รับ skill ให้เพื่อนได้ แล้วแบบให้ตัว core เราเนี่ยสามารถฟรีจะจ่าย skill ได้เลยแบบง่ายๆเลย นี่ครับ อย่างตามในคลิปเลยนะ ในส่วนของ fight นี้ครับ ถ้าพูดกันตามตรง ถ้าเกิดว่าเป็น Abaddon นำก่อนหรือ Abaddon เปิดก่อนเนี่ย เราคงจะได้ kill ยากหน่อยครับ เพราะงั้นครับจึงเป็นหน้าที่ของเราครับที่สรรสร้างจังหวะให้เพื่อนนะ และที่เหลือก็แล้วแต่เพื่อนเลยครับว่าจะปิด damage ได้หรือเปล่า ซึ่งตรงนี้เราสามารถปิดได้นะ แล้วเราก็พยายามถอยออกมาเหมือนกันนะ จริงๆดูจากรูปเกมแล้วรูบิกเองก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมมองว่าค่อนข้างน่ารำคาญเหมือนกัน เมื่อเขาเวล6แล้วเขาก๊อป skill เรารัวๆนะ โอเคครับ ตัดภาพมาในแบบฉบับของ offlane ครับ ที่เป็นตัว core ในการที่เล่น offlane นะครับ ผมเลือกในส่วนของที่เป็น Fat Change ครับ ก็จะให้ดูว่าในจังหวะนี้ครับ ทีมเขานี่คือเรียกได้ว่าโถม skill มา ค่อนข้างหนักใส่ผมเลย และผมเองก็ยืนค่อนข้าง โอ้โห บอกได้เลยชุลมุนวุ่นมัว ดูเลยครับ ผมนี่คือหาตัวจริงของ PL ไม่เจอเลย หาทำได้แค่แบบสาด skill ไปเรื่อยๆทำได้เท่าที่มีจริงๆ ดูครับ ยังดีนะที่มี Lich คอยช่วยอยู่ แต่สุดท้ายแล้วก็มันทนพิษบาดแผลไม่ไหวจริงๆ เพราะมันเยอะจริงๆ เราสาด skill ยังไงก็สาดไม่โดนครับ ดูครับ แล้วเรียบร้อยเลยครับ ตายเลยโดย by PL ครับ โอเค ในจังหวะนี้ครับเรามี Heart เข้ามาเสริมครับ แล้วการที่เรามี Heart เข้ามาผมรู้สึกว่ายิ่ง strength มันจะ กลับไปที่เราว่ายิ่ง strength เยอะเนี่ยเราจะยิ่งแข็งแกร่งใช่ไหมนี่ครับจะให้ดู fight นี้เลย เรายืนแบบ1รุม3ครับ โดยที่เรา ค้ำคอเขาไว้2ตัวเลย แต่คอเขาหายไปไหนแล้วไม่รู้นะ จังหวะนี้เราต้องมาเล่นกับ SF แล้วก็จากิโร่ครับ แล้วดูครับเอิร์ธสปิดเข้ามาช่วยครับ พยายามจะช่วยแล้วเปิด ulti ใส่ครับ แต่โดน ulti ของ SF เรียบร้อยไปครับ แล้วจังหวะนี้กลายเป็น3รุม1ครับ ไม่ว่าจะเป็น PL หรือชาแมนครับ พยายามจับอยู่ แล้วผมเองก็พยายามสุดๆครับ นี่ยืนไล่ skill กด Crimson แล้วยังไง buff พยายาม buff SF บอกมึง so strong จังวะ เอาจริงๆผมเองก็ปล่อยเมาส์ไปตั้งนานแล้วครับ ไม่คิดเหมือนกันว่าตัวเองจะยืนได้นานขนาดนี้แล้วเรียบร้อยไปเลยครับ เพื่อนๆจะเคยเห็นกันแล้วนะครับว่าในส่วนของ Ogre Magi ที่เป็นตัว core เนี่ยจะค่อนข้างถึกเลยนะ ก็เลยนี่ครับในจังหวะล่างนี้ครับผมเองก็เพิ่งคิดได้ว่าเอ้ยเราเจอตัวปลอมนี่หว่าเราเจอตัวปลอมเยอะทำไมเราถึงไม่ออกในส่วนของ Radiant ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะออกทันไหมครับก็รอติดตามกันไปในจังหวะนี้เรียกได้ว่าเรารับ skill ค่อนข้างหนักครับเรามีลิชที่เป็นเพื่อนของผมครับพยายามจ่าย ulti เพื่อเคลียร์ไปครับแต่ดูครับ SF เข้ามา BKB และ ulti ใส่ Requiem ครับโอ้โห เขาเรียก fear กันยกหมู่ครับตอนนี้เราต้องรอจังหวะครับสลาเกือบไปเหมือนกันครับโอ้โห ดูครับในส่วนของ PL เขานวดผมไม่หยุดเลยครับเพราะไม่ว่าเราจะเจอแบบ ในส่วนของ damage หนักแค่ไหนครับถ้าเป็น damage กายภาพครับทีมเรายังพอรับตัวเราเองยังรับได้อยู่แน่นอนครับดูสิครับ PL ที่เขาไม่นวดใครเลยนอกจากจะมานวดผมคนเดียวครับผมก็สาด skill ไปครับเพราะไม่รู้ว่าตัวจริงตัวปลอมเหมือนกันครับแล้วดูครับ stun เข้าไปในจังหวะนี้ PL ก็โดนไป multicast ไปเหมือนกันครับจนดับไปเลยครับ จังหวะนี้ผมสั่งเพื่อนนิดนึงว่าเฮ้ยข้างหลังว่ะเพื่อนเราจะไหวจริงๆไหมวะนี่ครับสตอบอกได้เดี๋ยวว่าเพื่อนเราช่วยกันได้อยู่แล้วแล้วนี่ครับพยายามตี PL พยายามดับกอกครับแต่ยังไงก็ไม่รอดครับเพราะ4รุม1เหมือนกันครับใน scene สุดท้ายครับเกือบสุดท้ายแล้วกันเพราะว่า scene นี้ผมได้ซื้อ Radiant มาแล้วเพื่อต้องยอมรับจริงๆว่าเพื่อนเล่นดีจริงๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสตอมหรือว่าเพื่อนผมอย่างสลาร์กที่มาช่วยกันจังหวะนี้พยายามจะดันขึ้นไปครับเพื่อจะ force buyback ครับแล้ว SS เขา buyback มาจากกิโลก็เปิด ulti มาครับแล้วดูครับเขาพยายามใช้ทุกอย่างกับผมเลยจริงๆไม่คือผมยืนอยู่ในกลางดงไฟแล้วนี่ผมสวนด้วย skill กับชาแมนครับ ดูครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างหนักหน่วงครับ skill แบบนี้แต่ว่าด้วยความถึกของตัวเราครับแล้วก็มีโล่ครับเราพยายามป้องกันให้ครับแล้วเพื่อนโดน fear แบบนี้ครับจังหวะนี้ต้องถอยครับเพราะสลากตาย100วินาทีครับ ยังไงครับจังหวะนี้ ก็เลยขออนุญาตขอตัวกลับไปก่อนกลับไปกดมือฟาร์มครับหลังจากกดมือฟาร์มเสร็จรีเติมเลือดเติม mana พร้อมแล้วเอา Radiant มาพร้อมเราพร้อมยืนครับบอกเลยสุดหล่อพร้อมยังแล้วเราพร้อมยืนครับแล้วโดน Hex เข้าไปจังหวะนี้ครับแต่โดนโถม damage มาทุกอย่างครับแต่เรายังพอรับได้ครับบอกเลยรับได้อยู่ครับถึงแม้ว่าจะโดน Orchid ก็มีครับเราใส่โล่ใส่อะไรแล้วสกา skill แล้ว Storm เข้าไปกลางวงครับจังหวะนี้ก็มีกรีดการ์ดกันเหมือนกันครับเพราะมี ulti Lich ลงไปด้วยครับ ดูครับ ดูความถึกของ Ogre Magi ที่เป็นตัว core ขนาดนี้สิครับ จริงๆครับโดนเป็นอูซ่าก็คงจะร่วงไปแล้วครับ แต่ด้วยความฝั่งนู้นเป็น PL ครับ จริงอยู่ครับที่เราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าตัวไหนตัวจริง แต่เรามีในส่วนของ skill ที่เป็น Radiant กับ Shiva ก็คือเราแก้ด้วย item แหละครับถ้าพูดกันตรงๆอะนะ ก็เลยค่อนข้างนี่ครับ Storm เข้าไปป่วนครับ เจ็บหนักครับบอกเลยแล้วจังหวะนี้ผมเข้าครับแน่นอนครับ ดันเข้าไปครับไม่สนลูกใครครับเพราะมี Radiant ครับวิ่งเข้าไปถูครับเราถึกอยู่แล้วครับ จ่าย skill ทุกอย่างจ่ายเท่าที่มีจ่ายให้หมด ทุกคนโถม ตะโกนโถมยังไงครับจังหวะนี้แล้ว PL ไม่ได้เล่นครับเราเรียบร้อยครับผม โอ้โห ซีนนี้ต้องยอมรับ Storm ด้วยจริงๆครับเกมนี้ผมค่อนข้าง respect ใน Storm เลย แต่ตัดภาพมาผมเพิ่งเห็นเวลตัวเองว่าเวลตัวเองก็ 29 เลยนะ ค่อนข้างเวลสูงกว่าเพื่อนเลย แล้วจบไปด้วยเกมนี้ชนะเลยครับแบบไม่น่าเชื่อครับผม โอเคครับ หลังจากที่เราดูไฮไลท์ไปแล้วเนี่ยจะค่อนข้างเห็นได้ชัดเลยว่ามันมีข้อดีและข้อเสียยังไงบ้าง ก็ถ้าจะให้พูดข้อดีหลักๆของ Ogre Magi เนี่ยคือไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนเนี่ยก็คือเป็นตัวที่ค่อนข้างมีพลังชีวิตเยอะตั้งแต่ต้นเกมนะ แล้วก็ skill ของ Ogre Magi เนี่ยค่อนข้างแรงเลย ถ้าเกิดว่าเป็นในเคสที่ว่าต้องยืนเลนคู่กับเพื่อนเนี่ย แล้วถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเลือกเลนเลือกตัวละครที่อ่อนมาเนี่ยก็มีโอกาสที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะโดนระเบิดเลนสูงเลย ในส่วนของข้อเสียของ Ogre Magi เนี่ยก็คือจะเสียเปรียบค่อนมากๆในการที่ว่าเมื่อเจอฮีโร่ที่แยกร่างได้อย่างเช่น PL นากา หรือว่าจะเป็นฮีโร่ที่ เป็นประเภทซูที่ค่อนข้างหลากหลาย unit นะ เพราะว่าเนื่องจากว่า Ogre Magi เนี่ย skill ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น skill ที่เลือกเป้าหมายเดี่ยวซะส่วนใหญ่นะ หรือว่าจะโดนแก้ทางในส่วนของ item อย่าง Lotus Orb เนี่ยคือถ้าโดน Lotus Orb ทีเนี่ยเราก็ต้องคิดหนักแล้วว่าเราจะใช้ skill ยังไงดีนะส่วนถ้าการที่ว่าเราเป็นตัว core เนี่ยแล้วเราเจอพวกแบบ OD Viper Huskar Ursa อย่างเงี้ยพูดตรงๆคือการเจอพวกนี้มันค่อนข้างหนักพอสมควรเหมือนกัน เพราะว่าและอีกอย่างหนึ่งข้อเสียหลักของ Ogre Magi ก็คงไม่พ้นเรื่องการทำ creep นะ เพราะว่า skill ในการทำ creep ของ Ogre Magi ค่อนข้างที่จะไม่ค่อย ไม่ได้ประสิทธิภาพขนาดนั้น นอกจากว่าถ้าจะมีมือฟาร์มนะ เพราะว่ามันมือฟาร์มเนี่ยมันสามารถใช้กับ multicast คูณ2คูณ3ได้นะ อันนั้นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เอาละครับ ช่วงสุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอพูดไว้ก่อนเลยว่าคลิป Dota รอบนี้ครับค่อนข้างเป็นสิ่งใหม่สำหรับผมเลย เลยไม่แน่ใจว่าจะทำออกมาได้ดีไหม แต่ก็หวังว่าคลิปนี้ครับจะพอเป็นแนวทางสำหรับคนที่ฝึกเล่นอยู่ หรือว่าหาฮีโร่เพื่อมาโยนเล่นกับเพื่อนก็ได้เหมือนกันนะ ก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดถูกใจหรือกดติดตามพวกเราไว้ด้วย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วย สามารถแนะนำได้ในใต้คอมเมนต์หรือพูดคุยกันได้เลยนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วถ้าตัวหน้าจะเป็นตัวอะไร ก็ขอให้กดติดตามกันไว้ด้วย วันนี้ไปละ bye bye ขอบคุณครับ